จากที่ผมเดินทางมาจากกรุงเบลเกรดนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งรวมขึ้นเขามาด้วยนะครับ ก็มาถึงนี่นะฮะ Gate of Porinje นะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับที่สวยที่สุดนะครับของ ประเทศเซอร์เบียนะครับที่นี่นะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย925 เมตรนะครับตั้งอยู่ที่ slope นะครับ บนภูเขาโพฟเลนนะครับเดี๋ยวผมให้ชมวิวนะครับนี่นะครับมองลงไปด้านล่างสวยมากๆเลยครับและจุดนี้นะครับยังเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการที่จะเข้าไปที่ Drina Valley เนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำที่สวยมากๆนะครับชื่อ Drina นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันต่อนี่ฮะลองชมวิวนะครับ นี่ครับตอนนี้อากาศสดชื่นนะครับแต่ว่าแดดอาจจะร้อนนิดนึงนะครับมองลงไปก็จะเห็นวิวนะครับของ ประเทศเซอร์เบียนะครับแล้วก็เขามี National Park ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่นี่นะครับก็ยังมีพวกเกษตรกรรมต่างๆด้วยนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้ถ้ามาที่ประเทศเซอร์เบียครับ เป็นแม่น้ำที่สวยมากๆเลยนะครับ น้ำค่อนข้างใสนะฮะแล้วก็สีฟ้าอมเขียวนะครับ แล้วก็เป็นน้ำที่ไหลเอื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะเหมาะที่จะเล่น แพยางนะครับ นี่ฮะแต่ที่นี่เขาก็จะพายเรือกันนะครับ เรือแคนูเรือคายักแบบนี้นะฮะ นี่ครับสวยมากๆครับ นี่นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับนี่นะฮะ House on the Drina River ครับนี่นะฮะด้านหลังผมนี่ครับก็คือแม่น้ำ Drina ซึ่ง วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะครับ ที่นี่นะครับมีประวัติคือว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขามาสร้างบ้าน อันโดดเดี่ยวนี้นะครับอยู่กลางก้อนหินนี้นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยมีคนมาถ่ายรูปแล้วปรากฏมันสวยนะครับแล้วก็มีคนเอาไปลง National Geographic นะครับโดยได้เป็นPicture of the Month ของ National Geographic ในปี 2012 นะครับและหลังจากนั้นนะครับที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกต่างอยากมาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาถ่ายรูปที่นี่นั่นเองนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีคนถ่ายรูปมากที่สุดในคาบสมุทรบอลข่านนะครับนี่ครับชมความสวยงามนะครับแปลกตามากๆนะครับอยู่ๆมีบ้านอยู่หลังนึงนะครับมาอยู่กลางแม่น้ำ Drina ซึ่งสวยงามนะครับ นี่นะฮะน่ามาท่องเที่ยวมากถ้าใครมาที่ประเทศเซอร์เบียก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องมาชมบ้านหลังนี้ครับ ก็ต้องบอกว่านี่นะฮะแม่น้ำ Drina เนี่ยสวยจริงๆนะครับเขาบอกว่าโรเบิร์ตเดเนโรนะครับดาราฮอลลีวูดชื่อดังเนี่ยนะครับเขาก็เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวแถบนี้อยู่บ่อยๆ แล้วเขาก็หลงรักในแม่น้ำ Drina มากๆ จนเขาตั้งชื่อลูกสาวว่า Drina นั่นเองนะครับนี่นะครับผมให้ชมบรรยากาศนะฮะด้านหลังนะครับตอนนี้ลมพัดเย็นสบายนะครับริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวกันเยอะ ตรงนี้ยังมีร้านอาหารนะครับ อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับสามารถที่จะมานั่ง จิบกาแฟหรือทานอาหารที่นี่ได้นะครับ ชมวิวแม่น้ำนะครับ นะฮะแล้วก็นี่ฮะชม House on the Drina นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันมากที่สุดครับ นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับนี่นะครับ Wooden Village นะครับหรือ Wooden House นะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับในอดีตเนี่ยนะครับ ถูกสร้างมานะครับโดยผู้กำกับชื่อดังนะครับที่เขาเคยได้รางวัลที่เมืองคานนะครับถึง 2 ครั้งนะครับผู้กำกับคนนั้นเขาชื่อว่าอิเมอร์คัสตูริกานะครับเป็นผู้กำกับชาวเซอร์เบียนะครับซึ่งเขาสร้างที่นี่ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นฉากของภาพยนตร์เรื่อง Miracle of Life นะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับตัวเขาเองนะครับสร้างที่นี่ขึ้นมาเสร็จหลังจากถ่ายภาพยนตร์เสร็จนะครับก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่มีชื่อเสียง เพราะว่าที่นี่กลายเป็นรีสอร์ทนะครับมีบ้านสวยๆนะครับแล้วก็มีโรงแรมมีร้านอาหารนะครับและนี่ก็คือบ้านเขาครับ เนี่ยฮะบ้านเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขามาพักที่นี่จริงๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับมีความสำคัญ ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่นี่เนี่ยยังเป็นสถานที่จัด กิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆนะครับรวมถึงการจัดประกวด ภาพยนตร์นะครับที่ชื่อว่า คุสเซนดอฟนะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากๆนั่นเองนะครับ ประกวดที่นี่นะครับเป็นการประกวดสำหรับ นักทำภาพยนตร์เรื่องสั้นนะครับเรื่องนี้นะฮะตรงนี้เรามาถึงลานนะครับด้านหน้านะครับในอดีตตรงนี้ก็เขาดีไซน์ให้เป็นเหมือนโบสถ์เล็ก ๆนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ นักแสดงเดินไปเดินมานะครับ นอกจากนี้นะครับตรงด้านหลังนี้นะครับเขาก็มี ลานหลังบ้านเขาลานหลังบ้านของนี่นะฮะของผู้กำกับท่านนี้นะครับเขาก็ไว้สำหรับให้เวลาแขกคนสำคัญมานะครับ เพื่อนเขานะครับจะเป็นคนดังๆต่างๆนะครับ เช่นดิโก้มาราโดน่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่นี่เพื่อไปกรุงเบลเกรดนั่นเองนะครับเขาเป็นเพื่อนสนิทกับ ยูริกาการินด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อน กับฟิเดลคาสโตรเงี้ยนะครับ อันนี้ตรงด้านหลังหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับ คือหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ในภูเขาเลยนะครับ ภูเขาเนี่ยชื่อว่า mecavnik แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่ชื่อว่า mokragora นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น รถเขานะครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับดูผมพาเดินชมนะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นลานแล้วก็ด้านหลังตรงนู้นนะฮะก็จะมี หมู่บ้านสลับซับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ สุดทางก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ มีโรงแรมที่พักเล็กๆนะครับ มีจุดชมวิวนะฮะนี่ฮะพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฉากในภาพยนตร์ แต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมมากๆในเซอร์เบียนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่นะฮะมาเที่ยวประเทศเซอร์เบียเนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ ต้องมาที่นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนอพาร์ตเมนต์ที่พักนะครับ ซึ่ง ฟิเดลคาสโตรนะครับดิเอโกมาราโดน่าเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่สนิทของผู้กำกับท่านนี้เช่นกันนะครับ ก็มียูริกาการินด้วยนะครับ เป็นเพื่อนของผู้กำกับคนนี้นะครับ ชาวเซอร์เบียนะครับสำหรับหนังเรื่อง Life of Miracle นะครับ ก็เป็นหนังเซอร์เบียนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นฉากในภาพยนตร์นะครับ มี souvenir shop นะครับ ร้านเล็ก ๆ แต่ว่าตอนนี้ปิดหมดแล้วนะครับ ฝนจะตกนะฮะ แล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ว้าว สวยมากๆนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขานะครับ ร้านอาหารด้วยนะครับ บนภูเขานี้นะครับ อยู่นอก บริเวณหมู่บ้าน แต่ว่าก็เป็นบ้านไว้สำหรับให้คนเช่ามาเที่ยวพักผ่อนนะครับ ชมวิวภูเขาสวยๆนะฮะ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ